สวัสดีครับ ผมอมรมะนาวหวาน เป็นนักธุรกิจของบริษัท SAPP888 นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องแผนการตลาดของบริษัทนะครับ บริษัท SAPP888 นะครับ โดยท่านประธานนะครับ คุณชานนท์คณินพัฒนพิมพ์นะครับ ก่อตั้งบริษัทขึ้นมานะครับ เพื่อวัตถุประสงค์ที่จะช่วยคนจนให้รวย ช่วยคนป่วยให้หาย และยังได้นำครอบครัวนะครับ ลูกชายคุณนาราพัฒนพิมพ์นะครับมาเป็น เอ็ม ดี บริหารจัดการนะครับ และลูกสาวคุณวรารัตน์พัฒนพิมพ์นะครับมาดูแลระบบหลังบ้านเรื่องระบบบัญชีให้กับบริษัทด้วยนะครับ ถือว่าเป็นบริษัทครอบครัว บริษัท SAPP888 นะครับความหมายนะครับ Success หมายถึงความสำเร็จที่เกิดจากความมุ่งมั่น Ambition ความทะเยอทะยานที่จะสร้างแรงบันดาลใจ Passion ความปรารถนาอย่างแรงกล้า Passive ก็คือการก้าวไปสู่รายได้ผลตอบแทนแบบยั่งยืน ส่วนตัวเลข แปดแปดแปด นะครับก็เป็นเลขมงคลตามหลักโหราศาสตร์นั่นเองนะครับ การเริ่มต้นธุรกิจกับบริษัท SAPP888 สมัครฟรี เอกสารที่ใช้ในการสมัคร สำเนาบัตรประจำตัวประชาชน สำเนาหน้า book bank บัญชีนะครับทุกธนาคารนะครับแนะนำให้เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับในการรับคอมมิชชั่นเนี่ยจะไม่มีวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับรวมถึงมีเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ติดต่อด้วยนะครับเมื่อเราเริ่มต้นสมัครแล้วนะครับ ในตำแหน่งทางธุรกิจของ SAPP888 นะครับมีทั้งหมด ห้า ตำแหน่ง เมื่อเราซื้อสินค้าครบ ห้าร้อย คะแนนนะครับจะปรับเป็นตำแหน่งบรอนซ์ เป็นเงินประมาณนะครับ สองพันห้าร้อย บาท ยกตัวอย่างสินค้าหลักนะครับเป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นนะครับก็จำนวน สอง กล่อง ซื้อสินค้าครบ หนึ่งพัน คะแนน ปรับตำแหน่งให้เป็น Silver ซื้อสินค้าครบ สองพัน คะแนน ปรับตำแหน่งให้เป็น Gold ซื้อสินค้าครบ สามพัน คะแนน ปรับตำแหน่งให้เป็นแพลทินัม และสูงสุดในตำแหน่งทางธุรกิจนะครับ ซื้อสินค้าครบ ห้าพัน คะแนน ปรับตำแหน่งให้เป็น Diamond นั่นเองนะครับ การสะสมโดยไม่กำหนดระยะเวลา เมื่อเป็นตำแหน่งทางธุรกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะมาดูถึงโบนัสของธุรกิจนะครับ โบนัสข้อที่หนึ่งเป็นโบนัสขยายธุรกิจหรือที่เรียกว่าค่าแนะนำ โบนัสข้อที่สองโบนัสบริหารทีม หรือที่เรียกว่า balance team โบนัสข้อที่สาม โบนัสบริหารองค์กร หรือที่เรียกว่า matching โบนัสข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นโบนัสขยายธุรกิจ จ่าย เจ็ด ชั้นนะครับ สูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือที่เรียกว่าค่าแนะนำ เมื่อเราเป็นตำแหน่งบอลเราไปแนะนำ ลูกตรงของเรา ลูกตรงของเราซื้อสินค้า บริษัทจะจ่ายให้เราด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ลูกตรงของเรานะครับ ไปแนะนำลูกของเขา ถือว่าเป็นชั้นหลานของเรา เราเป็นตำแหน่ง Silver เรารับด้วย ยี่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Gold รับเพิ่มในชั้นที่สามอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเป็นตำแหน่งแพลตินัมรับเพิ่มในชั้นที่สี่และชั้นที่ห้าอีกชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเราเป็นตำแหน่งสูงสุด Diamond รับเพิ่มในชั้นที่หกและชั้นที่เจ็ดอีกชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Diamond สูงสุดนะครับรับสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมทั้งหมดเจ็ดชั้นลึกนะครับค่าแนะนำในชั้นต้นหรือที่เรียกว่าชั้นลูกเนี่ย ไม่ว่าเราจะเป็นตำแหน่งบรอนซ์นะครับก็รับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Silver แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Gold แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Platinum แปดสิบเปอร์เซ็นต์ Diamond แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเป็นการเท่าเทียมกันในการทำธุรกิจนะครับและส่งเสริมให้คนใหม่นะครับขยันทำงานนะครับและเพราะว่ารับสูงสุดเท่ากันหมดในชั้นแรกอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูนะครับว่าถ้าเรานะครับเริ่มต้นทำธุรกิจนะครับเราแนะนำนาย A นะครับเข้ามาสู่ธุรกิจซึ่งก็เป็นชั้นลูกนะนาย A ชั้นลูกเนี่ยเรารับคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้านาย A นะครับซื้อสินค้านะครับเป็นตำแหน่งบรอนซ์คือห้าร้อยคะแนนนะครับห้าร้อยคะแนนคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บริษัทก็จะจ่ายให้เราอยู่ที่สี่ร้อยบาท แต่ถ้าชั้นลูกของเรานะครับซื้อเป็นตำแหน่ง Diamond เลย นะครับก็อยู่ที่ ห้าพัน คะแนนคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจึงรับคอมมิชชั่นอยู่ที่ สี่พัน บาท นี้ดูต่อนะครับว่าชั้นลูกของเรานาย A เนี่ยไปแนะนำนาย B นะครับเป็นชั้นหลานต่อนะครับ นาย A เป็นผู้แนะนำนะครับก็จะได้รับคอมมิชชั่นอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเราไม่ได้เป็นผู้แนะนำนะครับเรารับด้วยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาย B นะครับไปแนะนำนาย C นะครับบริษัท จ่ายค่าแนะนำให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้แนะนำนะครับเราได้ด้วย อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นาย C ไปแนะนำนาย D นะครับ นาย C ได้รับคอมมิชชั่น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราไม่ได้เป็นผู้แนะนำ รับด้วย ห้าเปอร์เซ็นต์ นาย D มาแนะนำนาย E นะครับ นะได้รับค่าแนะนำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราได้ด้วยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ E มาแนะนำ F นะครับ ได้ค่าแนะนำ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราได้ด้วยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับและสุดท้ายนะครับ F มาแนะนำ G นะครับได้ค่าแนะนำไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราได้ด้วยอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นว่า เราแนะนำตรงนะครับในชั้นลูกเนี่ย นาย A เพียงคนเดียวนะครับ แต่บริษัทยังจ่ายค่าคอมมิชชั่น ให้นะครับถึงเจ็ดชั้นลึก ลองมาดูนะครับว่าในชั้นลูกเนี่ยครับชั้นลูกเนี่ยเราไม่ได้จำกัดว่าจะแนะนำ คนกี่คนนะครับแนะนำกี่คนก็ได้ ยกตัวอย่างนะครับนะครับเราแนะนำชั้นลูกของเรามาอยู่ที่ห้าคนแล้วห้าคนแนะนำต่อไปห้านะครับ ในชั้นที่สองเนี่ยนะครับก็จะเป็นยี่สิบห้าคน นะครับในชั้นที่สามนะครับ ยี่สิบห้าคูณห้าก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ในชั้นที่สี่ก็จะเป็นหกร้อยยี่สิบห้าชั้นที่ห้าจะเป็น สามพันหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า ชั้นที่หกจะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยยี่สิบห้า และชั้นที่เจ็ดนะครับก็จะเป็น เจ็ดหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนะครับจะเห็นว่า ยิ่งชั้นยิ่งลึกนะครับจำนวนคนยิ่งมากนะครับ แม้เปอร์เซ็นต์การจ่ายนะครับจะเพียงแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าลองมาคำนวณดูเนี่ย นะครับจำนวนคนที่มากขึ้นนะครับ รายได้ก็จะมากขึ้นนั่นเองนะครับ การที่เราจะมีรายได้ในข้อที่หนึ่งนะครับเราไม่มีการรักษายอดนะครับ มาดูโบนัสในข้อที่สองนะครับที่เป็นโบนัสบริหารทีมอันนี้นะครับบริษัท แซป แปดแปดแปด นะครับแผนธุรกิจนะครับเป็นแบบ binary นั่นก็คือสองสายเมื่อตัวเราเข้าสู่ธุรกิจแล้วนะครับมีการแนะนำเพื่อน มีการแนะนำญาตินะครับ ก็เอามาวาง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับเพราะว่า binary เนี่ยเราต่อกันสองข้างเพื่อนนะครับมีความเข้าใจในธุรกิจนะครับก็จะแนะนำทีมงานเพื่อนๆของเขานะครับออกไปเป็นทีมฝั่งซ้าย ญาติมีความเข้าใจในธุรกิจนะครับก็จะแนะนำ แตกออกไปนะครับเป็นทีมฝั่งขวานะครับ ในผังโครงสร้างนะครับสำหรับธุรกิจของเรานะครับถ้าเราเป็นผู้แนะนำตรงนะครับผู้แนะนำตรงเนี่ยในเขาเรียกว่าชั้นลูกนะครับ จะไปวางในตำแหน่งตรงไหนก็ได้นะครับก็ยังเป็นชั้นลูกเหมือนเดิมนะครับ แต่ในชั้นลูกเนี่ยนะพอไปวางแล้วเนี่ยคะแนนก็จะส่งเสริมให้กับ ทีม ของเราด้วยนะครับมีทีมซ้ายทีมขวาคะแนนเนี่ยจะมารวมกันหมดนะครับแต่ว่าในการแนะนำนะครับในชั้น ลูกชั้นหลานชั้นเหลนเนี่ยก็จะ ว่ากันตามโครงสร้างของผู้แนะนำนั่นเอง เมื่อมีคะแนนและทีมเกิดขึ้น แบบนี้นะครับ นะครับก็จะมาสู่การคำนวณจ่ายผลตอบแทนนะครับ เมื่อคะแนน นะครับฝั่งซ้ายนะครับมา หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ คะแนนฝั่งขวามา ห้าแสน คะแนนนะครับฝั่งน้อยเรียกว่าทีมอ่อนฝั่ง มากกว่าเรียกว่าทีมแข็งนะครับเมื่อเกิดทีมแข็งทีมอ่อนแบบนี้นะครับบริษัทก็จะคำนวณผลตอบแทนให้ทุกตำแหน่งเท่ากันหมดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกตัวอย่างนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คะแนนคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจึงได้เท่ากับ ห้าหมื่น บาทนะครับอันนี้คือต่อวันตำแหน่งต่างๆนะครับจะต่างกันตรงที่เพดานคะแนนสูงสุดนะครับถ้าเราเป็นตำแหน่ง Silver นะครับ คะแนนสูงสุดอยู่ที่ สองหมื่น คะแนนเมื่อคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงได้อยู่ที่ แปดพัน บาทต่อวัน เมื่อเป็นตำแหน่งโกคะแนนสูงสุดที่นำมานำมาคำนวณอยู่ที่ แปดหมื่น คะแนน ได้สูงสุดอยู่ที่ สามหมื่นสองพัน บาทต่อวัน ตำแหน่งแพลตินัม หนึ่งแสน คะแนน ได้สูงสุด สี่หมื่น บาทต่อวัน ตำแหน่ง Diamond นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คะแนน สูงสุด ห้าหมื่น บาทต่อวันนะครับ เมื่อนำไปคูณ สามสิบ วันนะครับ ก็จะมีรายได้สูงสุดอยู่ที่เดือนละ หนึ่งล้านห้าแสน บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ คะแนนทีมอ่อนเมื่อคำนวณแล้วนะครับ จะถูกตัดออกไปเหลือศูนย์คะแนนนะครับนำไปหักออกจากฝั่งทีมแข็งนะครับ ห้าแสน คะแนนลบ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน คะแนนนะครับ จึงเหลืออยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน คะแนน คะแนนที่เหลือนะครับ จะยกไปคำนวณในวันถัดไปนะครับ โดยไม่มีการตัดทิ้ง และไม่ต้องมีการรักษายอดใดๆทั้งสิ้นนะครับ การคำนวณผล ผลตอบแทนโบนัสนะครับ จะคำนวณทุกวัน คะแนนนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาตามตัวอย่างนี้ จะมา ห้า คะแนน สิบ คะแนน ร้อย คะแนน หรือ หนึ่งพัน คะแนนนะครับ มาเท่าไหร่จะคำนวณในทีมฝั่งอ่อนทุกครั้งเลยนะ เพราะฉะนั้นการที่จะมีรายได้กับบริษัทนะครับ ในแผนข้อนี้ก็จะมีรายได้แบบทุกวันนั่นเอง มาดูนะครับในแผนข้อสุดท้ายนะครับ เป็นโบนัสบริหารองค์กร หรือที่เรียกว่า matching เมื่อเราเป็นตำแหน่ง Silver เราแนะนำตรงในชั้นลูกแผนโบนัสข้อที่หนึ่ง แล้วลูกตรงของเรานะครับ สามารถทำรายได้ในข้อที่สอง ข้อที่สอง balance เมื่อสักครู่เนี่ยที่คำนวณกันนะครับ เท่าไหร่ บริษัทจะจ่ายให้เราด้วยอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของลูกตรงของเรา เมื่อเราเป็นตำแหน่ง Gold นะครับ รับเพิ่มในชั้นหลานอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเป็นตำแหน่งแพลตินัมนะครับ ในชั้นหลานเพิ่มจาก ห้า เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ และรับชั้นเหลนด้วยอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราเป็นตำแหน่ง Diamond นะครับ ในชั้นเหลนนะครับ ปรับจาก ห้า เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ รับเพิ่มในชั้นร่ำชั้นรวยอีกชั้นละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สรุปนะครับ ถ้าเราเป็นตำแหน่ง Diamond นะครับ รับทั้งหมด ห้า ชั้นใน matching นะครับ ซึ่งสูงสุดรวมกันแล้วเนี่ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับอย่างไรครับ การคำนวณในข้อที่สามนะครับ ก็จะคำนวณจากรายได้นะครับ ในชั้นลูก ชั้นหลาน ชั้นเหลน ชั้นร่ำ ชั้นรวยนะครับ ว่ามีรายได้ในข้อสอง balance ทีมนะครับ เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่นำมาคำนวณผลตอบแทนตามโครงสร้าง matching ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับ แต่การที่เราจะมีรายได้ในข้อที่สามนี้นะครับ เรานะครับต้องมีการรักษายอดอยู่ที่ ห้าร้อย คะแนน การรักษายอดนะครับ สามารถนำไป top up ตำแหน่งได้ด้วย คือเอาไปบวกในตำแหน่งนะครับ เช่น ตำแหน่ง Silver เดิมมีอยู่แล้ว หนึ่งพัน คะแนน เมื่อเรารักษายอด ห้าร้อย คะแนน ก็บวกเป็น หนึ่งพันห้าร้อย อีกเดือนถัดมานะครับ ซื้ออีก ห้าร้อย ก็เป็น สองพัน ก็จะถูกปรับตำแหน่งให้เป็นตำแหน่ง Gold ซึ่งคะแนนก็จะเพิ่มเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ทุกท่านก็จะได้เป็นตำแหน่ง Diamond นั่นเอง เพราะฉะนั้นการเป็นตำแหน่ง Diamond นะครับคือสูงสุดได้ทุกแผนได้ทุกชั้นนะซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของบริษัท SAPP แปดแปดแปด นั่นเองนะครับการรักษายอดนะครับบริษัทให้ฟรี สอง เดือนแรกนะครับไปรักษายอดเดือนที่สามการคำนวณรายได้ก็จะคำนวณทุกวันอีกเช่นเคยนะครับ นะครับในข้อที่สามนะครับทำธุรกิจนะครับแล้วโตข้างเดียวก็มีรายได้บางธุรกิจนะครับโตข้างเดียวเนี่ยไม่มีรายได้แต่ของบริษัทเรานะครับโตข้างเดียวแม้โตข้างเดียวก็ยังรับรายได้นะครับสูงสุดอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่เราซื้อรักษายอดอยู่ที่ห้าร้อยคะแนนเท่านั้นเอง สำหรับยอดการซื้อซ้ำทุกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อรักษายอดนะครับยอดการจำหน่ายทุกๆครั้งที่ซื้อเกิดขึ้นนะครับคะแนนนะครับจะมาคำนวณเข้าในแผนที่หนึ่งคือแผนแนะนำเข้าในแผนที่สองโบนัสบริหารทีมหรือ balance และเข้าในแผนที่สามก็คือโบนัส matching ทุกครั้งที่มียอดเข้ามาก็จะคำนวณให้ทุกครั้งนี่คือสุดยอดของแผนการตลาดของบริษัท SAPP แปดแปดแปด นะครับทีนี้ในการคำนวณนะครับจากที่ได้นำเสนอมาเนี่ยนะครับเราอาจจะดูยังไม่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจะมาวิเคราะห์แผนหรือที่เรียกว่าผ่าแผนให้ดูกันอีกรอบหนึ่งนะครับโบนัสของเรานะครับย้ำนะครับมีสามข้อนะครับโบนัสขยายธุรกิจหรือที่เรียกว่าค่าแนะนำโบนัสบริหารทีม balance ทีม โบนัสบริหารองค์กรหรือที่เรียกว่า matching นะครับ ยกตัวอย่างนะครับในโบนัสในข้อที่หนึ่งนะครับซึ่งเราได้ทั้งหมดอยู่ที่เจ็ดชั้นถ้าตัวเราเป็น Diamond แล้วเราไปแนะนำนะครับในชั้นลูกตรงของเรานะครับห้าคน ห้าคนนี้เป็น Diamond หมดเลย Diamond ห้าพัน คะแนนเมื่อคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราจึงมีรายได้อยู่ที่ สี่พัน บาทต่อคนนะครับเพราะนั้นห้าคนนะครับเราก็รับไปอยู่ที่ที่ สองหมื่น บาท ในชั้นหลานของเรานะครับ ชั้นหลานชั้นลูกไปแนะนำชั้นหลานอีกคนละห้า ในชั้นเนี้ยเราได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าจำนวนคนเนี่ยห้า ห้า ยี่สิบห้านะครับมียี่สิบห้าคนเพราะนั้นเราจึงรับคอมมิชชั่นในชั้นชั้นที่สองเนี่ยนะครับอีก สองหมื่นห้าพัน ในชั้นที่สองไปแนะนำชั้นที่สามต่อไปนะครับก็จะเกิดอีกหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนนะครับรับคอมมิชชั่น หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาทในชั้นที่สี่นะครับมีจำนวนหกร้อยยี่สิบห้าคน นะครับรับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับแต่ว่ารายได้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน นะครับในชั้นที่ห้านะครับมี สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รับไป เจ็ดแสน ในชั้นที่หกนะครับมี หนึ่งหมื่นห้าพัน คนนะครับรับไปสามล้านเก้าในชั้นที่เจ็ดนะครับมี เจ็ดหมื่นแปดพัน คนนะครับรับไป สิบเก้า ล้านรวมทั้งหมดเจ็ดชั้นลึก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าคำนวณแบบทุกเม็ดแบบนี้นะครับรวมแล้วรายได้ก็อยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านอันนี้คือเจาะให้ดูเลยว่าการที่จะมีรายได้กับบริษัท SAPP แปดแปดแปด นะครับเราสามารถมีรายได้แบบขนาดนี้เลย แต่ในความเป็นจริงนะครับคนที่จะปิดตำแหน่ง diamond ทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะนั้นเราจะยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งก็คือขอต่ำสุดเลยก็คือไม่ใช่เป็น diamond ละเป็นแค่บรอนซ์คือห้าร้อยคะแนนคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลือคอมมิชชั่นอยู่ที่สี่ร้อยบาทแบบนี้นะครับสี่ร้อยบาทในชั้นที่หนึ่งนะครับมีห้าคนนะครับก็รับไป สองพัน บาทแล้วในชั้นที่สองนะครับขยายออกไปยี่สิบห้าคนนะครับรับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จริงนะครับแต่คนมากขึ้นนะครับรับไป สองพันห้าร้อย บาทในชั้นที่สามนะครับรับไป หกพัน บาทในชั้นที่สี่รับไป หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทในชั้นที่ห้ารับไป เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทชั้นที่หกรับ สามแสนเก้าหมื่น นะครับ ในชั้นที่เจ็ดนะครับรับไป หนึ่งล้านเก้าแสน รวมแล้วนะครับก็ยังอยู่ที่ สองล้านสี่ อยู่ดี อันนี้ก็คือเราคำนวณที่ตำแหน่งทางธุรกิจ นะครับเริ่มต้นเลยก็คือตำแหน่งบรอนซ์ เพราะฉะนั้นนะครับโอกาสนะครับของการที่ขยายธุรกิจ แบบนี้นะครับเราก็สามารถทำได้เช่นกัน มาดูการผ่าแผนในโบนัสในข้อที่สามซึ่งเรียกว่าโบนัส matching โบนัส matching นะครับเราจะมีรายได้ก็ต่อเมื่อในชั้นลูกตรงของเรานะครับมีรายได้เท่าไหร่ในข้อที่สอง แล้วก็ชั้นหลาน ชั้นเหลนชั้นร่ำชั้นรวยต่อไปนะครับซึ่งเขามีรายได้เท่าไหร่เรามาคำนวณผลตอบแทนด้วย ถ้าในแผนในข้อที่สองนะครับลูกตรงของเรามีรายได้สูงสุดอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทถ้าเราแนะนำอยู่ห้าคน แล้วเขาสามารถมีรายได้อยู่ที่ ห้าหมื่น บาทนะครับเราคูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นเราจะรับด้วยอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อคนนะครับคูณห้าก็จะเป็น ห้าหมื่น บาท แล้วในชั้นต่อมานะครับชั้นหลานเนี่ยมีจำนวนยี่สิบห้าคน เพราะว่าลูกไปขยายอีกห้า ห้า ห้าก็เป็นยี่สิบห้าเราจึงมีรายได้อยู่ที่ แสนสอง ในชั้นที่สามนะครับมีหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีรายได้อยู่ที่ หกแสน ชั้นที่สี่นะครับได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนคนหกร้อยยี่สิบห้าคนนะครับมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสน บาทในชั้นที่ห้านะครับจำนวนคนเนี่ย สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คนนะครับได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับรับรายได้อยู่ที่ เจ็ดล้านแปด รวมทั้งหมดนะครับห้าชั้นในการรับแผนแมทชิ่งนะครับมีรายได้รวมอยู่ที่ สิบ ล้านบาท นะเพราะฉะนั้นในแผนข้อนี้เป็นแผนที่จะมีรายได้แบบมั่นคงแบบยั่งยืนเป็นแผนที่เราสร้างองค์กรประสบความสำเร็จแล้วเราก็เหมือนได้ค่าลิขสิทธิ์ของเราด้วยนั่นเองนะครับ เมื่อกี้เนี่ยเป็นคำนวณต่อวันถ้าเป็นต่อเดือนถ้าเป็นคำนวณต่อเดือนเรามีลูกตรงของเรานะครับมีรายได้ข้อสองสูงสุดในแผนข้อสองเนี่ยก็คือ นะครับ ห้าหมื่น บาทคูณสามสิบก็แสดงว่า หนึ่งล้านห้าแสน บาท นะครับถ้าเรามีทีมงานที่เก่งแบบนี้นะครับในชั้นที่หนึ่งนะครับเราก็ได้ด้วยอยู่ที่ล้านห้า นะครับในชั้นที่สองนะครับ รับไปนะครับสามล้านเจ็ดในชั้นที่สามรับไปสิบแปดล้านชั้นที่สี่ สี่สิบหกล้านและในชั้นที่ห้านะครับรับไปสองร้อยกว่าล้านนะครับอันนี้คือ แม็กซิมัม เลยนะครับสำหรับแผนการตลาดของบริษัท SAPP แปดแปดแปด นะครับที่เราจะได้สูงสุดนั่นเองนะครับ ในการรับคอมมิชชั่นของบริษัทนะครับนะครับบริษัทจะโอนคอมมิชชั่นให้เดือนละสามรอบโดยที่รอบคำนวณนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบนะครับโอนให้วันที่ยี่สิบนะครับรอบคำนวณวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบ จะโอนให้วันที่สามสิบ รอบคำนวณวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงสิ้นเดือนนะครับก็จะโอนคอมมิชชั่นให้วันที่สิบนะครับสรุปแล้วก็คือ รับคอมมิชชั่นกับบริษัท SAPP แปดแปดแปด เดือนละสามครั้งนั่นเองนะครับในการทำธุรกิจนะครับ เรานะครับฟังมาทั้งหมดเนี่ยครับ โอกาสของเราเนี่ยมีแน่นอนถ้าคำตอบคือใช่นะครับถ้าอยากจะประสบความสำเร็จนะครับ ก็มีคำถามว่าเราต้องการเร็วหรือช้านะครับในการทำธุรกิจนะครับถ้าช้าๆเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มที่ตำแหน่งบรอนซ์นั่นเองนะครับห้าร้อยคะแนน เป็นเงินประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะครับเวลาเราไปแนะนำนะครับเพื่อนเราหรือผู้มุ่งหวังของเราเนี่ยบรอนซ์ไปแนะนำนะครับโดยส่วนใหญ่ก็จะตามผู้แนะนำนะถ้าตามเราก็เป็นบรอนซ์เหมือนกันเนี่ยค่าแนะนำอยู่ที่สี่ร้อยบาท แต่นะครับถ้าเราตัดสินใจนะครับชอบเร็วๆแรงๆนะครับเราเป็น diamond นะครับ เราไปแนะนำเรามีพลังนะครับทีมงานก็จะปิด diamond ตามด้วยนะครับเพราะเราเป็นตัวอย่าง diamond แนะนำ diamond นะครับคอมมิชชั่นรวมอยู่ที่ หกพัน บาท การลงทุนเนี่ยเป็นการลงทุนครั้งเดียว นะครับเป็นการลงทุนครั้งเดียวแต่เก็บเกี่ยวตลอดไปนะครับเลือกดูว่าท่านต้องการเร็วหรือช้า เพราะในการที่เราจะมีเครื่องมือนะครับในการที่เราจะมีรายได้นะครับเปรียบเสมือน การขุดดินนะหาเงินเนี่ยถ้าเป็นพลั่ว นะครับเป็นพลั่วออกแรงเยอะหน่อยนะครับ ออกแรงเยอะหน่อยก็เริ่มต้นที่ตำแหน่งบรอนซ์นะครับถ้าเป็นจอบเนี่ยก็ก็คือมีเครื่องทุ่นแรงขึ้นมาหน่อย ขุดทีได้เยอะกว่านะครับ อาจจะเป็นสักตำแหน่งกลางๆนะครับตำแหน่งโก แต่ถ้าต้องการแบบขุดเร็วนะครับทำเงินเร็วนะครับก็เป็นรถแมคโครเลยนะครับเป็นตำแหน่ง diamond เลยซึ่งก็เป็นครั้งเดียวนะครับอยู่ที่ ห้าพัน คะแนนทุกท่านสามารถเลือกได้นะครับเลือกเครื่องมือในการทำเงินของทุกท่านได้แผนการตลาดของบริษัท SAPP แปดแปดแปด มีดังตามที่ได้อธิบายไปตามนี้นะครับ